นี้ค่ะสิ่งที่จะมาสอนนะคะก็คือนี่เลยนะคะการยิงกลุ่มเป้าหมายนะคะการ retarget นะคะว่าแบบเออเราเคยเป็นแม่ค้าไลฟ์สดใช่ไหมแล้วเวลามีลูกค้านะคะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ยแล้วเราสามารถ retarget ได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวค่ะหมายตรงนี้นะคะ ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เลือกไปที่กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะคะ เสร็จปุ๊บคุณจะเจอหน้านี้นะคะ วิธีการง่ายมากๆเข้าไปที่วิดีโอนะคะ กดถัดไปได้เลยอ่านะคะแล้วเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะดูได้เลยนะคะว่าจะเลือกเป็นอย่างน้อยสามวินะคะเราแล้วนะคะ ก็ลองเลือกดูที่วิดีโอนะคะ ตรงนี้วิดีโอเนี่ยมันเลือกได้ทั้งตัวที่เป็นวิดีโอแล้วก็เป็นไลฟ์นะคะ อย่างตัวนี้อันนี้คือไลฟ์นะคะอ่านะคะที่เราโพสต์เป็นไลฟ์ที่เราโพสต์ไว้ที่หน้าเพจนะคะ เราก็สามารถเอามา retarget ได้นะคะ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะจ๊ะค่ะอ่ะอันนี้ สาม วันนะคะ เราก็ตั้งตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายของเราไปได้เลยอ่ะมั่วๆไปเลยนะ อันนี้คือแคททำให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วเราก็สร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะ